ถ้าช้างจะตึงมาวะเนี่ย รอพระใส่บาตรอยู่ โอเคครับ ขออย่าอุ้ยเชี่ยมีคนลง หายละ เลือกบ้านดีด้วยดิ อืม ใครขับรถวะ เฮียขับรถนี่คือเปรี้ยวเกิน เฮียบ้านนี้คือแบบ จัดกันหนักจัด โอ้โหเพื่อน ให้กูมีที่เล่นเถอะเฮียไม่น่าเข้าเลยบ้านนี้ ขอให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง บนหลังคาก็มี และเก็บเนียน เสียงใครเป็นเสียงใครไม่รู้เรื่องเลยครับ มีเน็ตไหมลูก เตรียมตัวตาย อุ้ยเหี้ยบนหลังคาผมตัวนึง เหี้ย ไม่มีเน็ตครับใจเย็นๆกันนะครับ วัยรุ่น ประหยัดปั๊มน้ำ ยูฮู เป็นไง เกียบปะทุกคนแบบนี้ อ่าแล้วผมครองเมืองไง ไอ้ยังไม่ใช่แล้วแปลกๆละ ตัดกันมันจัด เอ้าติดอะไรอ่ะอ่ะเรียบร้อย โอ้โห ไปวะน่ะ เรียบร้อยหงาย เนี่ยมันยังไม่หมดผมไม่มีเนต หาแล้ว ไม่มีเนต ยัดออกก่อนละกัน ก็ซื้อครับใช้ควันแล้วซื้อเอา ทั้งหมด เกือบไป สรุปที่ยิงก็คือ หมดแล้วในโพลเนี่ย เน็ตเพื่อน แล้ว สวัสดีครับนี่นะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ ขออนุญาตเข้าวง หมวกสอง เกาะสอง ไม่ได้ซื้อด้วยดิ ติด ขออนุญาตเก็บของแทนละกัน เหมือนจะไม่มีของเลยนะ อุ้ย แต่ของมันฟูจัด สองคัน ยิงไม่โดน อ้อมอไซค์ ก็ยิงไปเถอะ ว่าอยู่ทำไมแม่งไม่ขึ้น damage ขออนุญาตเข้าบ้านยิงแล้วกัน ไม่ใช่บ้านมีคนนะ คนแต่มองไม่เห็นว่าบ้าน ไอ้เหี้ยผมก็ยิงมอไซค์ไปเถอะ มีบักกี้ไข่วะเนี่ย อืม ไปด้านหลังต้องออกไปทุกคน ผมเอาหลังก่อน มาสี่ตายไปสอง อันนั้นเดียว มาสัตว์ โอ้โห เฮ้ยไม่น่าติดซ้ำเลยแม่ง โอ้โหไปติดซ้ำเกินไปหน่อย เออนอนยิงเป็นไม่ตอนยิงมอไซค์อ่ะมันมันไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็นมอไซค์ผมก็นั่งยิงไม่ได้ซูมเข้าไปไง พอซูมเข้าไปอ๋อมอไซค์นี่หว่ายิงไปเต็มเต็มเลย อุ้ยเฮียสิบแปดคิวเลยเหรอวะ เห็นเล่นไปเล่นมาสิบแปดคิว